สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับผม พบกับโจแจนพระเครื่อง EP 306 นะครับ วันนี้ก็ได้พระ บ้านๆ มาหนึ่งชุดนะครับผม มาแบ่งปันพี่พี่ FC นะครับ ชื่นชอบพระองค์ไหนสนใจพระองค์ไหนก็โทรสอบถามได้นะครับผม ที่เบอร์โทร 0892141595 นะครับ อ่ะ มาดูพระองค์แรกเลยนะครับผม พระชุดแรกวันนี้ผมได้พระชุดแรกมานะครับ เป็นพระ บ้านๆจริงนะครับ เนี่ย เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ครับ ได้มาทั้งหมดโอ้ เยอะครับนี่ฮะ เป็นเหรียญแบบสวยวิ่งเลยฮะนี่ฮะเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ อันนี้ชุดที่หนึ่งเลยนะครับ ชุดที่หนึ่งเป็นเหรียญเนี่ยเหรียญท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณนี่ครับนี่ฮะ นี่ฮะชุดที่หนึ่งนะครับสามเหรียญนะครับ นี่ฮะ โอ้โหดูการแกะ ศิลปะสวยมากครับนี่ฮะท้าวเวสสุวรรณ อันนี้ผมไม่ทราบวัดนะครับผมนี่ เป็นปี 2531 นะครับ ปีลึกเลยนะครับนี่ฮะ ยันคมๆอย่างนี้ฮะนี่ฮะ ดูนะครับ นี่ชุดที่หนึ่งครับสามเหรียญ นี่ฮะแบ่งปันพี่พี่ FC เลยครับสามเหรียญเอา350นะครับ นี่แจกลูกแจกหลานเลยนะครับผม นี่ฮะแหวนท้าวเวสสุวรรณนี้โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ นี่ฮะผม นี่ฮะปี31ไม่ทราบวัดครับ ชุดที่หนึ่งสามเหรียญ นี่นะฮะสามเหรียญ350ครับรายการที่หนึ่งนะครับผม ต่อไปรายการที่สองก็ เป็นท้าวเวสชุดที่สองครับ เหมือนกันนะครับนี่ฮะชุดที่สองพี่ๆในชอบชุดไหนนะครับ ปิดได้เลยนะครับนี่ชุดที่สองนะครับเห็นไหมครับชุดที่สองเอา350เหมือนเดิมครับ วันนี้ได้มาหมดสี่ชุดนะครับ ชุดที่สามนะครับ ชอบชุดไหนนะครับ นี่ฮะนี่คือชุดที่สาม จะให้ดูนี่ฮะช้าๆนะครับ นี่คือชุดที่สามสวยทุกเหรียญครับนี่ฮะ นี่ครับชุดที่สามนะครับ สวยทุกเหรียญ ท้าวเวสสุวรรณปี31นะครับ ชุดที่สามก็350เหมือนเดิมครับผมชอบชุดไหนนะครับ นี่ฮะชอบชุดไหนโทรปิดได้เลยนะครับ ชุดที่สามต่อไปชุดที่สี่ครับ ชุดที่สี่ ชุดที่สี่นะครับ สวยทุกชุดเลยนะครับนี่ฮะ ชุดที่สี่ ท้าวเวสสุวรรณปี31นะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ นี่ฮะโอ้โหแล้วการ แกะของเขาเนี่ยโอ้ดูนะฮะสวยงามศิลปะเขาเนี่ย แกะแบบ แกะบล็อกได้สวยจริงๆครับเนี่ย350ชุดที่สี่ฮะผม มีทั้งหมดสี่ชุดนะครับ ต่อไปรายการที่ห้ารายการที่ห้าครับ นี่ครับ อันนี้เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับผม น่าจะเป็นแข้งติดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับดูนะฮะ โอ้ความเก่าเขานะฮะนี่ครับ โอ้โหเราดู หูก็จะเป็นปิงนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ จอบเล็กหลวงเงินเนี่ยน่ารักมากครับ ดูนะฮะ เห็นไหมครับ จอบเล็กเอา400 บาทนะครับผมขออนุญาตเปิดที่400รายการที่5ครับจอบเล็ก ต่อไปรายการที่6ครับ รายการที่6เป็น นี่ครับพระสมเด็จนะครับ น่าจะเป็น พระสมเด็จนี่ฮะสภาพก็อาจจะ ตามกาลเวลานะครับผมนี่ครับ ใช้หน่อยนะครับนี่ฮะสมเด็จ แล้วก็ด้านข้างนะครับ จะมีร่องรอยการลานเป็นธรรมชาติเขาครับนี่ครับ สมเด็จรายการที่6นะครับเอา350นะครับผมขออนุญาตเปิดที่350สมเด็จนะฮะ โอ้สวยงามครับผมภาพนี้ คลาสสิก นี่ครับ นี่ฮะเนื้อโอ้โหเนื้อ นี่ฮะสุดครับผม350ครับรายการที่6นะครับผม ต่อไปรายการที่7ครับรายการที่7นี่ครับรายการที่7นะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ฮะพระสมเด็จ นี่ครับน่าจะเป็น พิมพ์เจดีย์หรือสังกติผมก็ ไม่ค่อยแม่นพิมพ์นะครับนี่ให้พี่ๆได้ดูกันนะครับผม นี่ฮะดูความเป็นธรรมชาติความเก่าด้วย ดูด้านหน้านะครับด้านหลังนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับเห็นไหมเนื้อหาเก่าดีนะครับ นี่ฮะ นี่ครับผม นี่ฮะ นี่ครับซอกแขนลึกๆอย่างเงี้ยนี่ครับผม นี่คือพระสมเด็จรายการที่7นะครับเอา350แล้วกันครับ นี่ฮะ350ครับนี่ฮะ โอ้ต้องจัดแล้วครับรายการที่7ต่อไปรายการที่8ครับ รายการที่8นี่เป็น อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น นี่ครับ พระรูปหล่อหล่อปั๊มองค์เล็กเองครับเดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตแกะหน่อยนะครับ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรครับ องค์เล็กครับพระ แท้ๆครับดูง่ายนะครับ เนี่ยพระแท้ดูง่ายแต่ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรพยายามอ่านนะครับเนี่ย พระครูอะไรไม่รู้นะครับนี่ครับ ดูด้านหลังนะครับเป็นหล่อปั๊มองค์เล็กๆนะครับนี่ฮะเขียนว่าบุญธรรมนะครับบุญธรรม นี่ครับน่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าหรือเนื้อเงิน นี่เนื้อเงินว่ะเนื้อเงินครับเงินเล็กเนี่ย นี่ฮะ แล้วอุดกิ่งใหญ่นะครับโหกิ่งเบลอเฮิมเลยนะฮะนี่ฮะ กิ่งดังเลยครับอันนี้เอาปั๊มองค์เล็กๆเนี่ยเขียนว่าบุญธรรม นี่ฮะบุญธรรมนะครับ น่ารักมาก เอา350ก็แล้วกันครับอ่ะจัดไปครับรายการที่8นะครับ ต่อไปรายการที่9ครับอันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับสมเด็จ นี่ฮะพระสมเด็จ นี่ครับพระสมเด็จนะครับนี่ เราดูนะครับเนื้อเขาจะแบบแม่เนื้อสวยครับพระองค์นี้ ดูนะครับ โอ้โหดู นี่ฮะ คราบ นี่ฮะคราบเหนอะๆอย่างเงี้ยนี่ฮะพระ นะครับ แล้วดูนะครับเห็นไหม ร่องรอยการแกร่ง โอ้สุดยอดครับแล้วดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ สวยงามครับภาพนี้เอา350ครับผมขออนุญาตเปิดที่350เหมือนพิมพ์เจดีย์เลยนะครับนี่ฮะ คล้ายพิมพ์เจดีย์เลยครับเอา350ครับรายการที่9นะครับผมต่อไปรายการที่10นะครับอันนี้เป็นพระ น่าจะเป็น พระพิมพ์วันทาเสมานะครับนี่ฮะดูความเก่าเขานี่ฮะ โอ้โหเก่าจริง นี่ครับแล้วหลัง นะครับอูมครับ น่าจะเป็นพระของ รุ่นแช่น้ำมนต์ของหลวงปู่โตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่ฮะเพราะพระมีคราบความเก่าเขา นี่ครับความเก่าเห็นไหม เหมือนร่องรอยการ คราบน้ำมนต์อ่ะนี่ฮะ นี่นะครับ เราดูเห็นไหม เก่าธรรมชาติจริงดูโอ้โหดู นี่ฮะเอา400ครับองค์นี้นะฮะนี่เอา400ดูนะครับเห็นไหม มีความเก่าความ คลาสสิกดีนะฮะ เหมือนเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรวันทาเสมารุ่นแช่น้ำมนต์อ่ะนี่ครับ เห็นไหมครับความเก่าเอา400ครับรายการที่10นะครับนี่400บาท นี่ฮะ ดูด้านหลังนะครับ นะฮะ400ครับต่อไปรายการที่11มาครับ นี่ฮะ นี่เป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆใดดูแล้วนะครับชอบนะครับหรือสนใจ หรือแบบ นี่ฮะถูกใจนะครับ นี่ฮะโทรปิดได้เลยนะครับผม นี่คือสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับดูความธรรมชาติคือโอ้เนื้อแห้ง เก่านะครับ นี่ฮะ นี่เม็ดมวลสารนะครับด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับความเก่าแห้งเป็นมวลสารนะครับ นี่ฮะ องค์นี้นะครับเอา350ครับผมรายการที่11นะครับต่อไปรายการที่12นี่เป็นนี่ครับ นี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลาครับนี่ฮะจังหวัด ชลบุรีครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูเลยนะครับ หลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลาชลบุรี นี่ฮะ พระน่ารักดีนะครับนี่ครับเป็นพระปิดตานะหงคุกรักนะครับ นี่เก่าคลาสสิกนะครับ นี่ฮะ พระสวยงามครับพระองค์นี้แล้วก็เก่าคลาสสิกดูนะฮะเห็นไหมปูซีวัดอ่างศิลา จังหวัดชลบุรีนี่ครับ หลังกดโอ้โหกดได้ลึกจริงๆแล้วสวยจริงๆครับนี่ฮะ นี่นะครับมาดูด้านข้างนะครับนี่ฮะ ดูนะฮะโอเคเลยครับพระองค์นี้น่ารักดีเอา350ก็แล้วครับ ปูซีวัดอ่างศิลานะเก็บสะสม ต่อไปรายการที่13ครับ13อันนี้เป็น พระสมเด็จนะฮะพิมพ์วัดเกตนะครับ7ชั้นนะฮะ นี่ฮะ7ชั้นด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม นี่ฮะด้านข้างด้านหน้าโอ้โหพระแบบ ดูนะฮะเห็นไหม นี่ครับฐานจะนูนขึ้นมาเป็นพิเศษเลยครับนี่ฮะแล้วร่องรอยซอกแขนลึกๆนี่ฮะ นี่ครับเส้นคอเกตเป็นปีอย่างเงี้ย ดูนะครับเห็นไหมเนื้อหา โอ้โหเราดู นี่ฮะมวลสาร สวยจริงๆครับพระองค์นี้ดูนะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะคราบความเก่าดูด้านข้างนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ นี่ด้านข้างครับ นี่ครับพระสมเด็จวัดเกต รายการที่13นะครับเอาขออนุญาตเปิดที่เอา400บาทนะครับ7ชั้นนะครับผม400บาทรายการที่13ต่อไปรายการที่14ครับ14นี่ เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับนี่ฮะ ดูด้านหลังนะครับดูด้านข้างนะครับมี ลงชาติมานะครับนี่ฮะดูอก ดูเนื้อดูพิมพ์นะฮะลงชาติมาอย่างเงี้ยแล้วเนื้อแบบ โอ้แก่งมากครับนี่ครับ นี่นะครับ แล้วดูครับผมนี่ฮะ ชาติบอลทองแล้วก็โอ้ความเป็นธรรมชาติแล้วเนื้อเขาหนึกนุ่มมากนี่ครับ เอา350ก็แล้วกันครับนี่ฮะรายการที่14พระสมเด็จตรงนี้ฮะ350จัดไปครับรายการที่14ต่อไปรายการที่15ครับ15นี่เป็น นี่ฮะพระปิดตา วัดสะพานสูงครับอันนี้เป็นพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับแม่ครัวเล็กๆเนี่ย นี่ฮะเนื้อผง เคลือบรักนะครับองค์น่ารักมาก ดูนะฮะเห็นไหม แจกแม่ครัวนะครับโอ้โหดู นี่ฮะน่ารักจริง แจกแม่ครัวเล็กแจกแม่ครัวเล็ก พ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับนี่ฮะน่ารักมาก นี่ครับ เอา400บาทนะครับอันนี้ขออนุญาตเปิดที่400แจกแม่ครัวนะครับนี่ฮะแจกแม่ครัวองค์เล็กๆน่ารักมากพระปิดตาวัดสะพานสูงต่อไปรายการที่ 16นะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดวัดพระโคนะครับนี่ฮะปี06วัดพระโคปี06พระเนี่ยสภาพอาจจะ นี่ฮะคาบไข คาบธรรมชาติเขานะครับคาบไขหรือ เนี่ยไขว่านะปกคลุมแล้วก็พระไปเจอ ออกไซด์พวกเหงื่อพวกน้ำมันก็จะเป็นผุดขึ้นมาอย่างเงี้ยนี่ฮะ นะแล้วแข็งด้วยนะคาบเนี่ยแข็งด้วยนะครับนี่เห็นไหม คาบผุดขึ้นมา เอา400แล้วกันครับผมวัดพระโคนะครับนี่ฮะ นี่สไตล์พระบ้านๆนะดูนะครับ เนี่ยใต้ฐานเนี่ยดูเห็นไหมร่องรอยการเลี่ยมกรอบสเตนเลส ยางจนติดเลยครับแห้งไม่แห้งเก่าไม่เก่าเอา400ครับ วัดพระโค ต่อไปรายการที่17สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ฮะหลังกระดานปื้นๆนี่ครับนี่ต้องรอยการปิแยะเป็นธรรมชาตินี่ฮะ การกดของ องค์พระก็คือกดด้วย นี่ฮะ ผงแบบ หมาดๆอยู่นะครับกดออกมา นี่ฮะ พระก็เลยเกิดการปริ ธรรมชาติครับดูเม็ดมวลสารครับเม็ดโอ้โหดู โอ้สุดยอดครับนี่ฮะพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่องค์นี้เอา400 บาทเลยครับผมขออนุญาตเปิดที่400ครับรายการที่17ต่อไปรายการที่18ครับ18นี่ฮะ18รายการที่18นะครับเป็นแหวนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่ฮะ แหวนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะนี่ฮะหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เขียนคำว่า2นะครับนี่ครับ แล้วโอ้โหแล้วแบบคลาสสิกจริงๆฮะอาบาก้า เก่าดูนะฮะแหวนเนี่ยสไตล์ผ้าบ้านๆอย่างเงี้ยนี่ฮะ นี่คือรายการที่18นะครับ แหวนไม่มีรอย สึกเลยนะครับนี่ฮะร่องรอยแหวนยังเต็มวงอยู่นะครับ ดูนะครับ นี่ครับ แหวนแท้ๆนี่ครับน่าสะสมน่าเก็บน่าใช้ครับนี่ฮะ ร่องรอยการกระแทก เว้านะครับแหวนหน้าโล่หลวงพ่อเงินครับรุ่น2นี่ฮะ นี่ครับน่าจะเป็นปี15ครับ15หรือ16เนี่ยนะครับ15มั้งครับเนี่ยวัดบางคลานอะไรเนี่ย แหวนสวยๆเดิมๆนี้ขออนุญาตเปิดที่เอา400 บาทนะครับผมขออนุญาตเปิดที่400ครับวงที่1ต่อไปวงที่2วงที่2ก็รุ่น2เหมือนกันนะครับนี่ฮะ แหวนหน้าโล่หลวงพ่อเงิน แหวนนี้วงนี้แหวนวงนี้ก็จะสวยหน่อยวงแรกก็จะเป็นผิวหิ้งครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ แหวนรุ่น2นะครับ สวยเดิมๆดูนะฮะ เป็นอวก้าชุบนิกเกิลนะครับ นี่โอ้โหแล้ว สวยอย่างนี้ นี่ฮะพระแหวนน่าใช้ครับผม นี่ฮะ น่าใช้น่าสะสมแหวนหลวงพ่อเงิน นี่ฮะคำว่าหลวงพ่อเงินนี้นะครับ ชื่อดีมากเลยครับนี่ฮะแหวน400 บาทครับรายการที่19ต่อไปรายการที่20 20มานี่ครับ20เป็นนี่ครับ พระหลวงปู่สุขนะครับนี่ฮะดู โอ้หลวงปู่สุของนี้นะผมบอกตรงว่าอยู่ในเลี่ยมเก่าเลยเลี่ยมวินเทจบ้านๆเลยนะครับนี่ครับ นี่นะฮะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ปู่สุขเนื้อทองเหลือง นี่ มาอย่างนี้เลยนะครับนี่ผมไม่อยากแกะเลยครับมันอยู่ในนี้ ก็คือให้มันเป็นธรรมชาติเนี่ยเป็นเนื้อทองเหลืองทองผสมครับ ดูนะฮะดูอย่างนี้โอ้โห นี่คือหลวงปู่สุขนะครับ ประภามณฑลเนื้อทองเหลือง นี่นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมเนื้อทองผสมโอ้โหเก่าคลาสสิกดูนะฮะโอ้โห เนื้อเห็นไหมร่องรอยธรรมชาติ แล้วดูด้านหลัง เนี่ย นี่คือเป็นเนื้อหล่อโบราณใช่ไหม อย่างกับเนื้อแบบ ระฆังหลังค้อนเลยนะครับ นี่ฮะ สวยงามจริง ปู่สุของค์นี้นะครับผมตรงๆเลยว่านี่ฮะลงกล้องให้ดูอีกทีนะนี่ฮะเป็นเนื้อแบบสวยธรรมชาติมากดูนะฮะ ปู่สุของค์นี้นะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่ฮะ ผมเปิดที่เอา600 บาทนะครับองค์นี้นะฮะขอราคานิดนึงนะครับ600 บาท นี่ฮะเพราะเป็นพระดูดีมากเนื้อสวยจริงๆครับนี่ฮะ600 บาทนะครับ นี่ครับเห็นไหม เนื้อแบบทองเหลืองเขียวๆนี่ครับ รายการที่20นะครับต่อไปรายการที่21นะครับ นี่ดีกว่าครับ21เป็นพระสมเด็จนี่ฮะสมเด็จองค์นี้นะครับนี่ครับ เป็น พระ สมเด็จ ลงกู่นะครับน่าจะลงกู่เปล่านี่ฮะความเก่านะครับตัวตัด แล้วดูด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ ด้านข้างมีคราบกุ ข้ามตาลเต็มเลยครับนี่ฮะ นี่ดูเห็นไหมคราบกุเขา นี่ครับ เนี่ย คราบน้ำตาล แข็งนะครับแก่งนะครับนี่ฮะ นี่นะครับพระ เนี่ยพระน่าจะอยู่ในกุแบบว่าทับซ้อนกันเห็นไหมครับเป็นร่องรอยการทับ วางทับวางทับแล้วเกิด นี่ฮะออกทรายดูข้างนี้นะครับเห็นไหม เนี่ยข้างเนี่ยมีคราบกุน้ำตาล ปกคลุมเต็มเลยนะครับนี่ฮะ เอา450ครับผม รายการที่21นะครับ ต่อไปรายการที่22มาครับ นี่เป็น อันนี้หลวงปู่สุขประภามณฑลนะครับ เนื้อทองแดง ตรงนี้นี่บอกตรงว่า สวยจริงครับ นี่ฮะ มาพร้อมกรอบอย่างนี้เลยครับเจ้าของใส่กรอบไว้อย่างดีเลยครับนี่ฮะ เป็นหล่อโบราณนะครับหลวงปู่สุขประภามณฑล เห็นไหมครับ เป็นหล่อโบราณเนื้อสวยมากๆครับนี่ฮะ องค์นี้นะฮะสวยมากๆแล้วสวยจริงครับ ดูนะครับ ขออนุญาตแกะเลยนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับหลวงปู่สุขประภามณฑล นี่ฮะ เก่าคลาสสิก ดูนะครับ แม่ ด้านข้างครับเห็นไหมร่องรอยการตัดแต่ง แล้ว นี่ฮะโลหะ ยุบตัวนะครับธรรมชาติเขานี่ครับ นี่ด้านข้างตัดแต่ง ปู่สุของค์นี้นะครับนี่ครับพร้อมกรอบเลยนะครับขออนุญาตใส่กรอบเลยนะครับ นี่ครับผม นี่ครับหลวงปู่สุขรายการที่22ครับนี่ฮะใส่กรอบ เอา550ครับหลวงปู่สุขใส่กรอบมาอย่างดีเลยครับเนี่ย550ต่อไปรายการที่23ครับ นี่ดีกว่าครับนี่เป็นสมเด็จ นี่ฮะพิมพ์น่าจะเป็นวัดสมเด็จบางขุนพรหมครับ โอ้พิมพ์คล้ายๆเหมือนกับวัด สมเด็จวัดบางขุนพรหมเลยนะครับ นี่ฮะพิมพ์ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้ดูเลยนะครับ แม่แล้วเนื้อสวยจริงนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับพิมพ์ใหญ่ แล้วดูด้านหลังนะครับเห็นไหม เนื้อแบบ คล้ายๆเนื้อแกร่งๆครับเนี่ยเนื้อแกร่ง เห็นไหมครับ เป็นพระที่อยู่ ในกู่ครับนี่ฮะเพราะความ แห้งความเก่าเป็นธรรมชาตินะครับ มาดูด้านหน้าฮะนี่เห็นไหม เนื้อนะครับเนี่ย นี่ฮะ โอ้โหพระองค์นี้บอกตรงนะครับ สวยงามครับนี่ครับ สมเด็จบางขุนพรหม นี่ฮะ พิมพ์ใหญ่ครับนี่ครับผมสวยงามครับดูนะฮะ นี่ฮะ เอา450ครับผม สมเด็จพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหม450ขออนุญาตใส่กรอบไว้เลยนะครับนี่ฮะ450โอ้โหสวยคลาสสิก คือพระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยตรงแขนเนี่ยเขาจะเป็นธรรมชาติของเขาแล้วดูเนื้อลึกๆเนี่ยแกร่งนี่ เห็นไหมครับ เนี่ย450รายการที่23ต่อไปรายการที่24นี่เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ เหรียญนี้แบบสวยเดิมๆเลยนะครับเห็นไหม เป็นเหรียญองค์เก่านะครับนี่ฮะวัดสะพานสูง โอ้โหเหรียญเราดูจมูกโด่งๆครับนี่ฮะ นี่ครับเป็นเหรียญ ดูกระหนกข้างดู นี่ฮะเอี่ยมครับไม่ใช่เอื่อมพ่อท่านอาจารย์เอี่ยมเนี่ยเห็นไหม แล้วสวยจริงนี่เป็นฝาบาทสวยมากครับนี่ฮะ หลวงปู่เอี่ยมนี่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมนี่ฮะ บารมีหลวงปู่เอี่ยมนี่สุดยอดเลยนะครับนี่ เหรียญนี้สวยเดิมๆครับนี่ฮะอยู่ในกรอบพร้อมเลี่ยมเลยครับแล้ว ตัวหนังสือนะครับดูนะครับสวยๆอย่างเงี้ยนี่ฮะ หลวงปู่เอี่ยมนะครับเอา550ครับผมนี่ฮะขออนุญาตเปิดที่550รายการที่24ต่อไปรายการที่25นี่ครับเป็นพระสมเด็จนะครับอันนี้ผมดูน่าจะเป็น พิมพ์สังกติครับนี่ครับเราดูความเก่านะครับเห็นไหม เม็ดมวลสาร ดูนะครับ นี่ฮะ เราตรงนี้ร่องรอยการกระทบไปนะครับ เราดูนะฮะโอ้โหเนื้อ นี่ครับ เห็นไหมครับ เนื้อสวยมากด้านหลังนะครับร่องรอยการปิเนื้อเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ นี่ครับ ปิแยะเป็นธรรมชาติดู โอ้โหพระ มวลสารนี่จัดจ้านมากครับนี่ครับ เห็นไหมครับมวลสารเขา เนี่ยมีหมดเลยครับเศษไม้เศษ นี่ฮะเศษไม้เศษมวลสารเป็นก้อนก้อนเม็ดดำนี่ครับเม็ดดำนี่เม็ดแดงฮะเห็นไหม นี่ฮะเศษไม้นะครับ ดูด้านข้างนะครับเห็นไหม โอ้โหพระองค์นี้บอกตรงครับ อันนี้ขอราคานิดนึงครับผมขออนุญาตเปิดที่700 บาทนะครับ นี่ฮะพี่ๆใดดูแล้วชอบ ดูแล้วแบบถูกใจนะฮะกดโทรมาปิดได้ครับ องค์นี้นะฮะสังกติครับผม นี่ฮะถ้าไม่ชอบก็ ขออนุญาตผ่านได้นะครับนี่ครับ รายการที่25นะครับต่อไปรายการที่26ครับผม นี่เป็นพระสมเด็จนี่ฮะอยู่ในกรอบเลยครับ ฮะ นี่ฮะ ตลับก็เป็นตลับแปะตังนะครับผมแปะตังโบราณครับปิดหลังเห็นไหมครับ นี่ฮะแปะตังโบราณนะครับ แปะตังโบราณนะครับนี่ฮะปิดหลังอย่างเท่เลยนะครับนี่ฮะ โอ้สวยจริงๆอันนี้แค่ตลับนะครับ มาดูองค์จริงนะครับมาดูองค์พระนะครับนี่ฮะ องค์พระบอกตรงเลยนะครับนี่ ดูเห็นไหม เม็ดมวลสารนะครับครบวงจรเลยนะฮะ ดำแดง เม็ดนี่ฮะเม็ดขาวเม็ดขุ่น เม็ดกวดโอ้ครบวงจรครับนี่ฮะ สวยครับผ้าองค์นี้นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะดู โอ้โหพระ นี่ฮะ สวยจริงอยู่ในตลับนะครับเจ้าของเขาชอบ จริงครับพระองค์นี้ เดี๋ยวขออนุญาต แกะนะครับผมค่อยๆแกะครับสั่น นี่ฮะ ดูซุ้มผ่าหวายนะครับเห็นไหมจะใหญ่ ดูด้านหลังนะครับโอ้โหร่องรอย ความเก่าเป็นธรรมชาติครับ นี่ฮะดูเห็นไหม ดูเม็ดนะครับเม็ด นี่ครับ อุ้ยเนื้อ นี่นะฮะ โอ้โหดู คลาสสิกจริงๆนะครับ ดูนะครับผม แม้ด้านข้างพระ ดูนะครับ นี่คือสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับอยู่ในกรอบ สวยๆอย่างนี้นะฮะ อยู่ในกรอบตลับแปะตังนะครับนี่ฮะส่วนมากคนจีนคนนี่ฮะคนจีนชอบ ตลับแปะตังนี้ฮะนี่ฮะ นี่ฮะแปะตังเก่าๆนี้ขออนุญาตเปิดที่850 บาทนะครับนี่ฮะสมเด็จ850 บาทวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ๆนี่ฮะเราดูมวลสารเป็นก้อนสวยงามครับแห้ง โอ้ดู850 บาทเพราะตลับแปะตังนะครับนี่ฮะ ขออนุญาต850 บาทรายการที่26ครับนี่ฮะสวยเดิมๆ ต่อไปรายการที่27ครับ อันนี้เป็นหลวงปู่สุขประภามณฑลนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์ข้างเลอะหรือข้างแตกนะครับอันนี้บ้านๆเลยนะครับดูนะฮะผมจะให้ดู เห็นไหมครับ เห็นไหม ข้างเขาจะมีรอยแตก ดูลึกๆลึกๆนะครับดูลึกๆนะครับเป็นเนื้อแบบ คล้ายๆ เนื้อแดงๆอมเขียวๆหน่อยๆนะครับนี่ฮะ พระองค์นี้นะบอกตรงว่าเจ้าของเขาได้มานานแล้วแล้วเขาก็เลี่ยมเก็บไว้ นี่ครับ ดูนะครับรายการที่27นะครับ เห็นไหม ข้างเลอะๆอย่างนี้ครับนี่ฮะ ดูนะครับโอ้โหเราเป็นพระที่แบบ ตรงหน้าค้นหาจริงครับ ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับร่องรอยการ นี่ฮะ นี่ครับดูเนื้อจริงๆมีร่องรอยการจานด้วยนะครับจานเก่าๆนี่ นี่ฮะ นี่ครับองค์นี้แบบเก่าคลาสสิกจริงนะฮะ บ้านเลยนะครับ นี่ฮะข้างเลอะครับเห็นไหม นี่ครับข้างเลอะ สุขประภามณฑล นี่ฮะ อันนี้ขออนุญาตเปิดเอา 1,200 บาทนะครับ นี่ขอราคานิดนึงครับผมนี่ฮะ 1,200 บาท รายการที่27ครับต่อไปรายการที่28รายการสุดท้ายครับ นี่มาพร้อมกล่องเลยนะครับนี่ฮะกล่อง น่าจะเป็นปี 2516 ครับ เป็นสมเด็จหลวงพ่อทบ รุ่นเสาห้านะครับ นี่ฮะเป็นเนื้อโทนขาวหายากครับ นี่ฮะผิวหิ่งๆครับหลวงพ่อทบองค์นี้ฮะ นี่ครับพระแท้ๆดูง่ายครับน่าสะสมน่าเก็บครับหลวงพ่อทบเสาห้าปี 16นะครับ นี่ฮะเก็บหลวงพ่อทบ แท้ๆ10 ปีก็แท้ครับผม นี่ฮะ นี่ครับพระหลวงพ่อทบผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ นี่เห็นไหม เขาจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ฮะ รุ่นพิเศษนะครับผม นี่ฮะ รุ่นพิเศษ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ ปี 2516 ครับอันนี้ทันหลวงพ่อนะครับเนื้อโทนขาวเนี่ยส่วนมากเนี่ยโทนขาวๆเนี่ย จะหายากครับ โทนส่วนมากจะเจอหมุนเวียนในสนามหรือในตลาด ที่ว่า ซื้อขายกันนะครับจะเป็นโทนน้ำตาลนะครับ นี่คือโทนขาวนะครับโทนที่หายากมาก นี่ฮะเป็นหลวงพ่อทบรุ่นพิเศษ ปี 16 นะครับ อันนี้แท้ดูง่ายครับนี่ฮะ นี่ครับผม อันนี้ขออนุญาตเปิดที่ 2,100 บาทครับ นี่ฮะบางๆครับผม แล้วสวยเดิมๆครับอันนี้กล่องเดิมๆเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยหลวงพ่อทบ 2,100 บาทถือว่าไม่แพงนะครับพระน่าเก็บน่าสะสมครับหลวงพ่อทบ พูดถึงประวัติหลวงพ่อทบนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับเนี่ย สายเหนียวสายเกจิเหนียวแห่งเมืองเพชรบูรณ์นะครับ นี่ฮะ 2,100 บาทครับสมเด็จนะครับขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมหากพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจหรือชื่นชอบภาพไหนนะครับผม ก็โทรมาสอบถามโทรมาปิดได้ที่เบอร์ 089 นะครับ 214 เบอร์นี้เลยครับ 1595 ก็มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับวันนี้ก็โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับผม